บักม่วย ผู้หลายเติบอยู่ต้น กำเอาเลย กำเอา โอ้ย ตาย โทษ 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 นี่ ข้างๆ นี่ป่ะ ไปด้วย ไอริน อะไรลูก
ไปนานแท้
โอ้ เออ เดี๋ยวก็กลับแล้ว
อยู่ไหนนี่
อยู่นี่ล่ะ อยู่ป่า เก็บบักม่วยอยู่
โอ้
จ้า เดี๋ยว จ้า จ้า
มีอะไร
เป็น มีอะไรหรือเปล่า